In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการขุนเถาวัลย์นะครับ นี่ครับแขกรับเชิญของเรา
สวัสดีครับผมบองสมศักดิ์ระยองฮิครับ
ครับวันนี้มีข่าวเด็ดครับ ข่าวแรกครับสลดครับ โจจุดประทัดเล่นดับหนึ่งครับญาติเผยลมแรง สลดครับหนุ่มใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดครับ ดับคาที่ครับ แฟนสาวเผยรถน้ำมันหมด เดี๋ยวเราไปดูข่าวน่าประทับใจบ้างนะครับ ซึ้งใจครับเด็กอายุสิบหกปีพายายแก่ข้ามถนนครับ ยายร่ำไห้เลยครับยายบอกว่าไอ้นุ่มยายเพิ่งข้ามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิว
งานเกษตรของมทสครับผม
เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เย้
มาก
มองขึ้นบนฟ้า ดวงดาราหลายหลากสี มองจากตรงนี้ ในราตรีที่เงียบงัน ยืนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง และคืนนี้ฉันรำพัน แทนดวงจันทร์สมมติให้เป็นเธอ ยิ้มให้กับจันทร์ สารสัมพันธ์ด้วยสายตา เหมือนว่าสูบกัญชา ล่องลอยไม่ได้เอ่ยวาจา ยืนเงียบๆแบบนั้ สุขใจ ไม่อาจละสายตา โอ้จันจา ฉันจ้องมองเธอ
แต่ก็โลภมาก
คุณคือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า หลง รักจันทร์ หลงรักคุณเป็นบ้า คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า คุณ คือดวงจันทร์
ตอนนี้ก็ร้านไพ่ไม่เปิดเลย
ฉันสิคนบ้า หลง รักจันทร์ หลงรักคุณเป็นบ้า คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า
ชาเย็นอร่อยมากครับ
ก็คุณ คือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า หลง รักจันทร์
ตอนนี้พวกเรากำลังสั่งข้าวกิน
หลงรักคุณเป็นบ้า
ไม่ปรุงอร่อยครับ
คุณ
ปรุงแล้วที่นี่ไม่อร่อยเลย
คือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า
โอ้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 
บา ดา ดาดาดาดิดาดา
ว่าเขาไม่ให้กินเนี่ยวันนี้
จันทร์เจ้าจะลา ลมพัดพาเมฆดำปกคลุม ลม มรสุม
โอ้โหดูเหงื่อดิอร่อยมากครับ
ทุ่มฉันลงอย่างไรปราณี
กินน้ำส้มครับ
ดังใจดวงนี้แทบขาด มองนภาไม่มีแสงใด จันทร์เธอหายไป เธอหายไป จันทร์เธอหายไป ฉันเศร้าใจ ไกลแสนไกล
นี่วางเงินเดิมพันแล้วนะครับ
คิดถึงจันทร์
ร้อยหนึ่งไม่โดด อุ้ย โอ้ยเอาดิเอาดิลบแล้ว
มองขึ้นบนฟ้า ดวงดาราหลายหลากสี มอง
บรรยากาศทั้ง เก้า วัน เก้า คืนนะคะ ซึ่งก็เป็นความประทับใจที่ทุกๆท่านมีส่วนร่วมได้เดินทางมาร่วมชมงานค่ะ ตลอดทั้ง เก้า วันที่ได้ขับเคลื่อนไปเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดิน หกพันเก้า ไร่แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ฉันรำพัน ให้กับจันทร์
และขอเสียงดังๆให้กับบรรยากาศตลอดทั้ง เก้า วัน เก้า คืน
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จนกว่าพบกันใหม่เกษตรสระเอหกดาว
และสำหรับตลอด สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม หมดแล้ว